สวัสดีจ้าแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยไลน์ไปหาแม่คือเป็นเงียบๆแท้เนาะสันดอก
โทรศัพท์ไปดิ
โอ้
โอ้ยเอาหาสมุดก่อนเด้อแป๊บนึง
จ้าแม่ โทรศัพท์เปลี่ยนใหม่แม่นบ่แม่
เดี๋ยวแม่ อ๋อว่าแม่น่ะเปลี่ยนให้แม่แน่เอาเป็นเบอร์นั้นบัดนี้
จ้า เดี๋ยวสิเปลี่ยนเป็นเบอร์โทรให้ใหม่เนาะ
อ่า อ่า เอ้ยเพราะว่าแม่ไอ้
จ้า
ถ้าท่านยันว่าโอ้ยโทรมาคือเงียบเพราะว่าแม่ปิดเครื่องไว้เพราะว่ามันไอ้นั่นมันฮ้อน
โอ
โทรศัพท์มันฮ้อนตาย
้ จ้าแม่
บัดนี้เขาเอาไปเออลูกมันเอาไปเฮ็ดให้เฮ็ดให้เขาบอกว่าไวรัส
ค่ะ อืม จ้าแม่
จ้าแม่หาแต่หาอ่านสมุดก่อนเด้อ
ค่ะ โอ้โค้งสุดท้ายนี่ แม่สิมาเพิ่มให้ตัวหนึ่งติ
จ้า จ้า
จ้าจ้าแม่ค่ะค่ะ เอาไปโค้งสุดท้าย
แต่ยังคือเก่าว่าแหละยังคือเก่าเบิด
อืม
จ้า จ้า
บนก็ยังเป็นอันวิ่งศูนย์กับหนึ่ง
จ้า บนก็วิ่งศูนย์กับหนึ่งคือเก่าแต่ว่าโตกันแม่น่ะโตกันแม่มีหยังก็โตกันแม่ตอนน่ะศูนย์หกกับหนึ่งหกน่ะ
จ้า
เอาเอาขึ้นมาน้ำแน่เกิดแบบศูนย์เจ็ดกับมัน เกิดศูนย์เจ็ดกับหนึ่งเจ็ดเนี่ยเกิดเกิดเพิ่นแบบมันใกล้เคียงกันนะลูก
จ้าค่ะแม่
เอามากันไว้น้ำแน่จะเอาขึ้นมาน้ำแน่กันน้ำแน่
จ้า ค่ะ
เออแม่ก็เลยจะให้บนนี่มันยังคือเก่าเด้อบนน่ะเด้อ
จ้า
ยังคือเก่าจะวิ่งกับศูนย์กับหนึ่งลักร้อยกะ เอาเก้าเอาศูนย์เอาหนึ่งไปจับ
จ้า
อ่า
ค่ะแม่
แต่แม่ก็เน้นให้หนึ่งเจ็ดคือเก่าเด้อ
อัน
อ่าศูนย์หกหนึ่งหก
กะ ศูนย์หกหนึ่งหก
หนึ่งหก
จ้า
ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ด
ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ด
แม่ก็ยังให้ตัวเก่ามันนั่นแหละแต่ว่า แม่เอานั่นไว้เนี่ยเอาแบบเกิดมันพลาดจากศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดจะเป็นศูนย์หกหนึ่งหกมันยังแบบนี้นะ
โอเคจ้ะแม่จ้ะ
แต่ว่าส่วนหลักร้อยนะก็ใส่เอาเด้อหลักร้อยนะ
จ้ะมีศูนย์
ที่แม่ให้นั่นแหละ
มีมีศูนย์มีหนึ่งมีเก้าเนาะ
อ่า ตอนแรกที่แม่ให้ จ้า
จ้ะค่ะ อันนี้ อันนี้บน
มีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งหลักร้อยนั่นจับใส่เลย
จ้ะ ค่ะอันนี้บน
สิเป็น มักเป็นอย่างกับศูนย์ศูนย์เจ็ดบ่หรือศูนย์หนึ่งเจ็ดแม่ก็ใส่ไป
ค่ะแม่ จ้ะ
ขยันเบิ้ลขยันเป็นเบิ้ลหนาว่าเถอะ
จ้ะ
ขยันเป็นเบิ้ลข้างหน้าค่ะอยู่ในนี่แหละ
อืม ค่ะค่ะ จ้ะ
ตัดเล่นน้ำ
จ้ะ
ศูนย์หนึ่งเจ็ดแบบนี้
ค่ะ จ้ะ
ศูนย์หนึ่งเจ็ดไม่ให้ไปแล้วเนาะศูนย์หนึ่งเจ็ดตั้งแต่แรกเลย
จ้า ค่ะแม่
ศูนย์หนึ่งเจ็ดกับตัวเดียวกันแหละตัดเล่นกลับไปกลับมา
ค่ะ จ้า
ตัวล่างบัดนี้
จ้า
ตัวล่างแม่ก็ยังวิ่งเก้ากับศูนย์คือเก่าแต่แม่เน้นไปที่เก้า
วิ่งไปที่เก้ากับศูนย์ จ้ะ ฟันไปที่เก้าจ้ะ
ว่าแม่ให้ตอนนั้นแม่ฟันให้ที่ศูนย์เก้าเนาะ
จ้า
แม่เพิ่มไปอีกแค่ตัวหนึ่ง
จ้า
เพราะว่ามาคำนวณมาวิเคราะห์เบิ่งแล้วนั่น มันสิเป็นห้าเก้านำอีกตัวหนึ่ง
มีห้าเก้ากับศูนย์เก้านี่คือเน้นๆเนาะโค้งสุดท้ายนี่เนาะ
ค่ะสองตัว ค่ะเน้นค่ะ
จ้ะ
สุดท้ายเนี่ย
คือห้าเก้ากับศูนย์เก้า
สองตัวค่ะ
จ้ะ
แต่ว่าเวลานี่เก้านี่ถ้าเกิดจังใดถ้าขึ้นเพิ่นกลับหัวก็สิเป็นห้าหกศูนย์หกแบบเนี้ย
อืมค่ะแม่
มีอยู่แค่นี้เออแม่ก็เลยมาบอกไว้อืม
จ้ะ จ้ะแต่ว่าก็ให้เบิ่งชุดเต็มนำเด้อคันผู้ใดมักชุดเต็มเนาะ
ค่ะ จ้าค่ะ
จ้ะแต่ว่า
ชุดเต็มที่แม่ให้นั่นแหละจ้า
เอออันนี้คือโค้งสุดท้ายเว้าสู่ฟังคันผู้ใดงบน้อยเนาะ
ค่ะคุณได้มาเว่าสู่ฟังค่ะ
จ้ะข้างบนก็คือศูนย์หกหนึ่งหกศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ด
นี่ ค่ะ
ล่างก็คือห้าเก้ากับศูนย์เก้า
ค่ะ
ก็อันศูนย์เก้าเก้าศูนย์นี่ดังโพดโพบักโมบักเขียบแม่
ค่ะ เออดังโพดกับมาหาเก้าซะ
อืมนี่ล่ะ
หรือสิดังอีกบ่ดังอีกบ่
ถ้าดังอีกถ้าดังอีกต้องกลับหัวบ่แม่
ต้องหัวแล้ว
อื
อ่าคันดังอีกก็ได้
ม เป็นหก
เป็นศูนย์หกค่ะกับห้าหก
โอ้ จ้ะอืมฟังเอาเด้อค่ะแต่ว่าก็สิบ่อันนี้ให้ถ้ามันซื้อบ่ได้ก็ไปซื้อเอ่อที่มันซื้อได้ก็ได้ถ้าแม่นผู้ใดบ่มักเข้าโครงการคนละครึ่งแต่ว่าถ้าผู้ใดรับได้ก็ต่อยไว้แน่เนาะเพราะว่าได้ค่าน้ำปอกน้ำปลาเนาะค่ะค่าปลาตอกปลาทูไปจั่งซั้นอืม
อ่า ค่ะ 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 ค่ะแม่น
จ้ะ
ค่ะ
ค่ะแม่บ่ฝันหยังบ่
แม่น่ะฝันดูแต่ว่าแม่โทรหาบ่ได้แม่ฝันวันพุธวันพุธน่ะตอนเช้าอะนะแต่เช้าๆตีสามน่ะแม่ฝัน
อืม จ้ะ
ฝันแต่ว่าเพิ่นออกเพื่อนบ้านไปแล้ว
แน่
เพิ่นฝันจ้าเพิ่นมากระซิบใส่หูแม่
อืม
กระซิบเสร็จแล้วเพิ่นก็หนึ่งสามหนึ่งสี่เพิ่นว่าและเสร็จแล้วก็ไปเขียนให้แม่อีกเขียนลงเป็นเฮ็ดเป็นตารางสี่เหลี่ยมให้แม่แล้วก็เขียนหนึ่งสามหนึ่งสี่เพิ่นว่า
อืม จ้ะ เอา
อืมมันออกเพื่อนบ้านไปแล้วบาดนี้
อืม แน่มันสิมาบ่ล่ะหือหือเขียนไว้ให้ เอฟ ซี เบิ่งบ่เลขฝันนี่
หนึ่งสี่เลยเนาะกันใน
อืม
เดี๋ยวเด้ออยู่ในสูตรแม่นี่มันก็มีหนึ่งสี่นำอยู่เด้ตั้งแต่แรกที่แม่ให้
อืม แม่นค่ะแม่
ต่องวดเลยนะ
แม่นอยู่แม่นจ้ะ
เนาะ เพิ่นเพิ่นออกเพื่อนบ้านไปแล้ว
อืม แน่เฮาเฮาสิสิลงเป็นแนวทางรัฐบาลไทยบ่ฮึว่าบ่เป็นหยังดอกเพราะมันออกเพื่อนบ้านไปแล้ว
ค่ะออกเพื่อนบ้านแล้ววันพุธ
อืม จ้ะ
ออกวันพุธค่ะ
เอามื้อนี้ก็เพื่อนบ้านบ่แม่นติแม่วันศุกร์
มื้อนี้บ่โอ้วันนี้ก็วันศุกร์นี่เนาะ
อืม โตใดล่ะแม่
วันนี้ก็วันศุกร์อยู่เด้เออนี่แหละถ้าเป็นตัวนี่แหละคือนี่แหละคือเก่าแม่นี่แหละเพิ่นให้ตั้งแต่วันพุธพู้น
อืม หนึ่ง หนึ่งสามนี่บ่ หนึ่งสามนี่บ่
แต่ว่าวันนี้ก็บ่ได้ฝันอีกเลยบาดนี้
อืมจ้ะ
ฝันแค่นั้นแหละเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังฝันแล้วก็กระซิบใส่หูแล้วก็บอกแล้วก็เขียนให้ก็ไปโลด
จ้า โอ้ค่ะบ่แน่เด้หนึ่ง
อืม
หนึ่งสามก็ติดไว้แน่คันมาออกมื้อนี้เนาะ
อืม จ้า
บ่แน่นอนเนาะอันนี้ก็เป็นความฝันเว้าสู่กันฟังคันว่ามักเลขฝันก็เขียนให้เบิ่งอยู่หนึ่งสามหนึ่งสี่แต่ว่ามันออกเพื่อนบ้านไปแล้ว
จ้า จ้า แม่ เออ อ่า
ก็พิจารณาเบิ่ง
ตอนนั้นแม่ว่าโทรมาอยู่วันพุธแต่ก็อันโทรศัพท์แม่มันโทรบ่ได้
โทรอืม
โทรออกบ่ได้
ทักแม่ไปก็เงียบมิดซีรีเนาะก็เลยว่าอืม
อ่า
แต่
<laughs> มิสซิลี่รับก็รับบ่ได้ อัน
อืม
ส่งออกก็ส่งบ่ได้
จ้าแต่ว่าเบอร์โทรแม่เบอร์ใหม่ก็คือศูนย์แปดสี่สองเจ็ดหกสองเก้าเก้าหกเนาะ
จ้า ค่ะค่ะเอาเป็นเบอร์นั่นเด้อ
เดี๋ยวสิลง จ้าลงให้ เอฟ ซี เบิ่งค่ะแม่นว่าเพิ่นอยากโทรไปหาโดยตรงเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จ้าจ้าโอเคแม่โค้งสุดท้ายแล้วเอาฝากหยัง
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี แฟนช่องแน่
ค่ะ ค่ะเอางวดนี้ก็สัญจรก็สู้ๆเด้อขอให้เฮงๆรวยๆปังๆค่ะ
ค่ะค่ะเช่นกันแม่รวยๆจ้าขอบคุณหลายๆแม่
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะสวัสดีจ้า
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สำหรับตัวเลขโค้งสุดท้ายแม่นครพนมเด้อจ้ะเพิ่นให้มาเนาะค่ะวิ่งบนไปที่ศูนย์กับหนึ่งหลักร้อยมีศูนย์มีหนึ่งมีเก้าเด้อจ้ะจับให้มีศูนย์หกหนึ่งหกศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดจ้ะสำหรับเลขล่างเก้ากับศูนย์เนาะค่ะฟันไปให้ที่เก้าเด้อจ้ะจับให้คือหาเก้ากับศูนย์เก้าจ้ะสำหรับเลขความฝันที่เขามากระซิบบอกข้างหูคือหนึ่งสามและหนึ่งสี่แต่หนึ่งสี่มันออกเพื่อนบ้านไปแล้วพี่น้องติดต่อกันบ่ได้มันออกเพื่อนบ้านกันไปแล้วจ้ะแต่ว่าสาบนาก็ลงไว้ให้เบิ่งซื่อๆเด้อจ้ะคันมักกะจัดเบอร์โทรเพิ่นเปลี่ยนใหม่ก็คือศูนย์แปดสี่สองเจ็ดหกสองเก้าเก้าหกสามารถติดต่อติดตามเพิ่นได้จ้ะเดี๋ยวสิให้เบิ่งชุดเต็มประกบคู่ไปนำค่ะนี่ชุดเต็มเพิ่นจ้ะก็พิจารณาเบิ่งค่ะตัวโค้งสุดท้ายและชุดเต็มทางแม่นครพนมเนาะจ้ะมักกะจัดขัดกะผ่านจ้าสำหรับตัวเลขและแนวทางย้ำเหมือนเดิมเนาะค่ะถ้าแม่นผู้ใดอยากเอาเลขฝันเป็นไปเพื่อนบ้านมื้อนี้วันศุกร์ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งค่ะหนึ่งสามนี่ล่ะเพราะว่าหนึ่งสี่มันออกแล้วแต่ว่าก็จับตาแน่ค่ะมันมาไทยเนาะค่ะแต่ส่วนมากเพิ่นฝันนี่ก็จะกระซิบไปเพื่อนบ้านตลอดดิจ้ะมาพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นเด้อถึกปิดกันค่ะจ้าในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกเจ็ดนะคะสาบนาขอพี่น้องเฮงปังดังรวยสู่ผู้สู่คนเงินไหลกองท้องไหลเข่าคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้าไปละจ้ะสวัสดีจ้า